อืม ก็ว่านะครับ แน่นอน
อันดับแรกในคำรบเบื้องต้น เรากับผมนั้นขอกราบนมัสการ ถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัย อันมีพระรัตนะแก้วเจ้าทั้งสามมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน นบน้อมกราบพระพุทธปิมปาสารูปองค์พุทธรูปเจ้า อันได้ประดิษฐานทปนาตั้งไว้ ในวัดร้างชมพู วัดป่าอโรคยา แห่งเมืองสารภีพิรารมฐานันตรวิเศษตตินี อันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่เปิ้งที่เคารพสูงสุด กล่าวถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูกิติปริยัติวัฒน์ รองเจ้าคณะตำบลชมพูเจ้าวาดวัดต้าต้นกวาว ซึ่งโดยส่วนตัวเองมีความเคารพนับถือหลวงพ่อมาช้านาน ซึ่งการนี้ได้ทราบว่าหลวงพ่อเดินทางมาเป็นประธาน ก็ชื่นจิตชื่นใจ ดีอกดีใจว่าหลวงพ่อบรรละทิ้งลูกศิษย์ลูกหาคือเป็นชัยมังคละ วันนี้เกล้าก็น้อมกราบในบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูกิติปริยัติวัฒน์ อันเป็นรองเจ้าคณะตำบลและเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ ได้มานั่งเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่คณะเจ้าภาพ วันนี้เรียนท่านเจ้าภาพ คือคุณทอมมี่วรานนท์ และคุณหมอแก้มหอมภูแก้วณร้านช้างสวนแก้ว อันเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาแห่งอโรคยาเดอสารพีและคณะ อุบาสกอุบาสิกาที่เคารพทุกท่าน นบน้อมกราบเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวาอาหักเสื้อวัดเสื้อวาอาวาสาลักขะเทวดา เทพยาดาเจ้าอันอยู่เฝ้ารักษา ยังวัดวาศาสนาวัดห่างจมปูวัดร้างฐานันตรวิเศษตตินี ขออนุญาตขาดปงจากเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้มาประกอบมหามังคละพิธีให้ได้เกิดขึ้น ปารภเหตุอันว่าคุณหมอแก้มหอมภูแก้วณร้านช้างสวนแก้ว ท่านได้เป็นรัตนมหาอุบาสิกาผู้ใหญ่ ได้มีใจใฝ่ในทางพระศาสนา มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ได้มาสร้างอโรคยาเดอสารภีที่นี่ได้เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว จากนั้นเราท่านทั้งหลายก็มีใจใส่ศรัทธา ว่าอยากจะบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างวัดสร้างวาร้าง ให้เป็นสถานที่ที่เป็นกวนก้าแก่การปฏิบัติธรรม เพื่อเจริญวัฒนาอย่างเดิมอย่างเก่าอย่างหลัง เช่นแต่บรรพบุรุษบรรพชนเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างวัดสร้างวาแห่งนี้มา แม้นว่าวัดวาแห่งนี้ จะร้างจะห่างไปได้หลายปี จะกี่สิบปีจะกี่ร้อยปีนั้นก็บ่สามารถจะทราบได้ แต่ว่าบัดนี้ศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านมีพุทธพยากรณ์ไว้ว่า ศาสนาพุทธของพระองค์ จะเจริญรุ่งเรือง 5,000 ปี พระพุทธเจ้ามีอยู่5พระองค์ ได้นิพพานไปแล้ว4พระองค์ ศาสนาของทุกๆวันนี้เป็นของพระพุทธเจ้าองค์ที่4ชื่อว่าพระโคตมะ พระองค์ท่านมีพุทธพยากรณ์ไว้ว่าจะรุ่งเรือง 5,000 ปี ปีนี้ 2565 ศาสนาของพระองค์ท่านเหลือเวลาอีก 2,435 จะครบ 5,000 พระพรรษา พอครบ 5,000 แล้ว ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่จะมาอุบัติบังเกิดขึ้น เรียกว่าพระศรีอริยเมตไตร ดังนั้นศาสนาของพระองค์องค์ที่5จะได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในบ้านในเมืองรุ่งเรืองแห่งนี้ อันดับแรกที่คุณหมอ กำลังอธิษฐานจิต เราเรียกว่าการขึ้นเต้าตังสี่ เต้าตังสี่แปลว่าการเชิญเทวดาอารักษ์มีพระอินทร์ มีท้าวจตุโลกบาลจะมารักษาสี่ทิศ และกระทงที่อยู่ข้างล่างสุดนั่นเป็นพระแม่ธรณี รักษาปฐวีแผ่นดิน ก่อนที่เราจะประกอบมังคลพิธีทุกอย่างทุกประการ อธิษฐานให้ดีเน้อ เทวดาจะมาช่วยเราสร้าง เทวดาจะมาคุ้มครองเราคุณหมอปักทีละกระทงเลยนะคุณหมอปักว่าตัวเอง ปักบนอันนี้พระอินทร์
แต่หนูถือธูปให้ก็ได้แล้วแบ่งทีละสี่
พญาอินทร์คุณหมอปักตรงกลางที่ดอกดาวเรืองเลย
ให้หมอปักแล้วหมออธิษฐานสิ่งดีๆเลยครับ
จิตให้ดี จิตที่นิ่ง พระเนมิราชในสำเร็จพระโพธิญาณด้วยคำว่าอธิษฐานบารมี ดังนั้นอธิษฐานจึงเป็นบารมีอย่างหนึ่ง ที่คุณหมอได้มาสร้างวัดที่นี่เพราะแรงอธิษฐาน ที่เราจะตั้งใจ ในการสร้างวัดสร้างวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้เบิกที่เบิกทางเปิด อ่านว่าพระอินทร์ อันนี้ท้าวทัตตรสรักษาทิศตะวันออก จากนั้นท้าววิรูปักขะจะมารักษาทิศใต้ จะมาช่วยคุณหมอสร้าง จะมาคุ้มครองดูแลปกป้องให้เกิดความเจริญ ต่อจากนี้ไปเราจะได้ขึ้นเต๊าตังสี่ เป๋นจยมงคลเหียก่อนนะครับเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหัง วันตามิ สิรสา อาจาริยะ ภุมมทาทโย จตุโลกปาลราชา ยมราชา อินโท เวสสุวรรณราชา อริยเมตไตโย โพธิสัตโต จะ สาวกา คือคุณทอมมี่และคุณหมอแก้มหอมมาประคองเทียนชนวนนะ อธิษฐานให้ดี พระเนมิราชสำเร็จพระโพธิญาณด้วยคำว่าอธิษฐานบารมี อธิษฐานดีให้บุญสำเร็จบังเกิด จุดเล่มซ้าย แล้วมาจุดเล่มขวาก่อน มงคลซ้ายและมงคลขวา ซ้ายมือของเราเป็นขวาพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มาจุดขวา ซ้ายเลย แล้วก็มาจุดขวา แล้วก็จุดธูป 16 ดอก ให้เป็นเครื่องบูชาสักการะ มีความเชื่อว่าคุณทอมมี่กับคุณหมอแก้มหอมในจิตบริสุทธิ์ เพราะท่านตั้งใจจริงๆที่จะฟื้นฟูที่นี่ให้เป็นศูนย์กลางแห่งพระศาสนา ดังนั้นก็เทพยดาก็คงจะรับรู้รับทราบ บางครั้งบางทีอาจจะได้ล่วงเกินไปด้วยประการทั้งปวง ก็ขอขมาคารวะเน้อบ่ให้ได้เป็นบาปเป็นกรรม แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอสุมา ในนามของเจ้าภาพ คารวะสุมา ได้ล่วงเกินได้ขึ้นที่ต่ำได้ย่ำที่สูง ในประมาทพลาดพลั้งไปด้วยประการทั้งปวง อ้าวบัดนี้ทำการใดเอาพระรัตนตรัยขึ้นก่อนจะเป็นมงคล เราทำพิธีในวัดเราจะต้องไหว้พระเสียก่อน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโต ทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเม วะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสะ นิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ อ้าวเจ้าฟ้อนพร้อมมาเจอเลยเลย ทุกคนเดี๋ยวแจกธูปกันไปนะครับ มาอธิษฐานเนอะ คนสองสามดอกสี่ดอก ปักบายศรีด้วยนะครับ
พี่ระวังหลังให้หน่อย